ไม่รู้
เออคือเพื่อนหนูเนี่ยแหละค่ะ
คือ ความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆที่อยากจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง
คือบ้านที่สอง
บ้านหลังที่สอง
คือบ้าน
เป็นบ้านหลังหนึ่ง
คณะนี้คือชีวิต เวลาเราพูดถึงว่าเอ้ยอยากเข้าคณะสถาปัตย์จุฬาเพราะอะไรเรารู้สึกว่า พวกเราเนี่ยมีความถนัดในเรื่องของการ เขียนการคิดการวาดรูปอะไรพวกนี้นะครับจริงๆแล้วคณะสถาปัตย์เนี่ยเป็นโรงเรียนที่จะสอนเรา ในเรื่องของความคิดในเรื่องของการเป็นช่างในเรื่องของการทำงานออกแบบสถาปัตยกรรม ทั่วไปเด็กผู้ชายมันก็มีสองอย่างมันไม่วิศวะก็สถาปัตย์นั่นแหละแต่ความโง่ความโง่มันไม่ใช่อย่าไปบอกว่าโง่คนที่เรียนคณะสถาปัตย์นี่แม่งฉลาดสุดแล้ว แต่เพียงแต่ว่าเอ่อ ตอนที่ในความเป็นช่างนี่มันแปลได้หลายอย่าง ช่างในในในเชิงวิศวะวิศวกรรมเนี่ยเขาเรียกว่าช่าง เวลาพวกเราจบไปทำงานไปคุมงานไปเขาเรียกนายช่างเหมือนกัน คราวนี้เอ่อตอนเด็กๆเนี่ยมันก็มีความคิดว่าต้องเป็นช่างนั่นแหละเราก็มีความรู้สึกว่าเอออยากเล่นพวกเครื่องยนต์กลไกอะไรเงี้ย แต่พอมาดูแล้วเนี่ยมัน มันไอ้เรื่องของการความเป็นช่างในเรื่องของการคำนวณในเรื่องของการทำเครื่องจักรอะไรเนี่ยมันมันมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรา ชอบซะทีเดียว จริงเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันมี ทักษะในการที่จะ เขียนที่จะคิดที่จะทำอะไรที่มันเร็วๆมีความบ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็โดยปริยายฉะนั้นไอ้ความสร้างสรรค์มันเป็นเรื่องที่ที่ทุกคน อยากเจออยากเห็นว่าเฝ้าดูว่าเฮ้ยไอ้หน้าไอ้หน้าคณะสถาปัตย์นี่มันมันมันจะรับน้องอย่างไรอภินิหารทุกทีอ่ะแล้วมันก็สนุกทุกทีอ่ะทุกคนมาก็ได้หัวเราะตลอดไม่งั้นเราจะทำละครได้ยังไง ยั่งยืนมาจนถึงทุกวันนี้งั้นถึงบอกว่า มันแปลกมันมันมันสนุกกว่าที่อื่น มันมี สมัยผมนี่ ตอนเพชรปีปีหนึ่งเนี่ยเพชรถูกแขวนคอ หน้าคณะ แต่ตอนเพชรรับน้องเนี่ยเพชรทำปั้นจั่นขึ้นมาแล้วไปเอากล่องกระดาษเนี่ยทำเป็นหัวลูกตุ้มแล้วน้องก็ไปนั่งนั่งตรงตรงใต้ปั้นจั่น แล้วปล่อยเชือกลงมา ปุ๊บปั้นจั่นวิ่งลงมาพุ่งแต่มันจะมีระยะ distance ที่มันได้ออกไหมไม่โดนหรอกแล้วมันก็เป็นกล่องกระดาษไม่มีน้ำหนักอะไร แต่มันเป็นอะไรที่แบบอย่างเงี้ย คุณนึกออกมันสนุกมันคนอื่นเขาทำเมื่อไหร่คนอื่นเขาก็จะไม่ อย่างมากสาดน้ำราดหัวอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนเองหรือสมัยเขาเองเนี่ยระบบ ระบบ seniority ระบบ status ของจุฬาเนี่ยค่อนข้างจะเข้มแข็งมาก บันไดข้างหน้าที่คุณ เอ่อ เดินใช้กันทุกวันเนี่ยตอนผมปีหนึ่งเนี่ยเข้าไม่ได้นะ เราต้องไปเข้าทางห้องทะเบียนซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นห้องนิทรรศการในทางด้านนู้น ปีหนึ่งเนี่ยน้องเนี่ยไม่มีทางเข้าบันไดใหญ่นี้ได้เลย ที่ปีห้าพวกปีต่างๆเนี่ยก็จะนั่งสมัยก่อนก็มีสภาซีเนียร์ด้วยก็ดูแลกันเองค่อนข้างจะเข้มงวดใครไปทำไม่ดีในฐานะที่เป็นเด็กนิสิตคณะสถาปัตย์เนี่ยเขาจะมีการ เข้าไปสภาซีเนียร์ทั้งหมดเขาก็เล่นงานรุนแรง คณะนี้ให้ชีวิตผมนะ พวกพวกน้องๆรู้จักไหมว่า คณะนี้คือชีวิต ให้ให้ตัวตนผมกิจกรรมเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ได้ยิ่งหย่อนกับการการเรียนเลย ทุกวันนี้เนี่ยน้องๆที่มาสมัครงานที่ เอ สี่สิบเก้า ที่ออฟฟิศผมเนี่ยสิ่งที่ผมดูผมดูสองอย่างควบคู่กันไป ผมดูความการศึกษาแน่นอนดูเกรดดู จี พี เอ ดูอะไรก็ตาม อันที่สองผมดูว่าคุณทำอะไรกับ ให้คณะบ้างทำอะไรตอนอยู่คณะบ้างคุณทำกิจกรรมอะไรบ้าง ผมเป็นทั้งประธานเชียร์คณะเป็นทั้งประธานเชียร์จุฬา ฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงผมเรื่องกิจกรรมมันอยู่ในเลือดอยู่ในสมองอยู่ใน เพราะฉะนั้นการที่ทำกิจกรรมฝึกให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำงานร่วมกับคนอื่นอย่างไร คุณจะต้องมีจิตใจ เป็นอย่างไร เหนื่อยต้องสู้ต้องไม่ท้อถอยเยอะแยะไปหมดเลยรู้จักให้รู้จักทำเพื่อคนอื่น ฉะนั้นผมว่ากิจกรรมมันเป็นตัวสำคัญพอๆกับการศึกษา ถึงเวลาเราเล่นละคร มันก็เป็น เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดเลยคือ เราได้แสดงออกเราได้แสดงสิ่งที่เราคิดเราได้ชุดแต่งกายสามก๊ก กับเบียร์เอามาทำเป็นเกราะ ทำให้คนหัวเราะได้ ทุกสิบห้าวินาทีหรือทุกครึ่งนาทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความสุข ถึงแม้จะโปรเจกต์จะเสร็จส่งวันจันทร์ บางทีก็ยังเย้ยวเย้ยวเล่นละคร ส่งไม่ทันบ้างอะไรบ้างมันก็มีความเศร้าปนกับความเหงา ผมจะบอกว่าคำเดียวเลยที่ ที่มันที่คณะนี้สอนเราคือสอนให้เรา สอนให้ให้ผมมีชีวิต ที่ที่เป็นอยู่ มันไม่จำเป็นเสมอไปหรอกคนที่เขาคิดแบบเร็วๆเขาเสร็จเขาไม่ต้องนอนก็ได้แต่มันนอนไม่ได้หรอก มันไม่อยากนอนเพราะเพื่อนมานั่งเขียนนั่งคิดนั่งอะไรกันมันก็เลยมีความสุข พวกผมเวลาส่งโปรเจกต์ทีเนี่ยนอนหน้าคณะแดดเผาเนี่ยพอลุกขึ้นมาเนี่ยเหงื่อน้ำเนี่ยเป็นรูปตัวเหมือนกับเขาพ่นสีฆาตกรรมอยู่ที่ถนน ผมว่าคอมพิวเตอร์มันเป็นเรื่องเป็นเครื่องมือที่ทำให้ช่วยให้เรา คิดแล้วเราสามารถที่จะแสดงความคิดของเราออกมาได้อย่างแยบยลแต่คนที่เข้ามาที่ เอ สี่เก้า หรือทำงานกับผมสิ่งแรกที่ผมจะสอนคือคุณต้องเขียนด้วยมือ ไม่ได้เขียนแบบด้วยมือนะแต่คุณต้องสเก็ตด้วยมือเพราะการสเก็ตด้วยมือมันจะมันจะถ่ายทอด จิตถ่ายทอดความคิดของคุณลงมาที่มือ น้ำหนักที่มันเกิดขึ้น มันจะอยู่ตรงนี้งั้น เวลาผม present งานกับลูกค้าเสนองานกับลูกค้านี่สิ่งที่สำคัญที่สุดให้กระดานผมให้กระดานผมอันให้ marker ผมมาตัดผมสักสี่ห้าสีผมจะเขียนสเก็ตเขียนแล้วบรรยายไปแล้วเขียนไปนึกอะไรลูกค้าบอกอยากเห็นอย่างนี้ผมก็จะเขียนอย่างนี้ มันคือสดสด จริงๆแล้วมันเป็นความฝันของของคน ทั่วๆไปนะครับที่จะเหาะเหินไปได้ดูเวลาเราเขียนตีหรือเราทำ เราเขียน bird eye view เราอยากเห็นภาพในมุมสูงเราอยากมีความรู้สึกว่าเราบินไปดูที่อื่นได้เราอยากเห็นภูมิประเทศเราอยากเห็น พื้นแผ่นดินมันเป็นไงเห็นเขาเห็นทะเลเห็นน้ำเห็นลำธารเห็นอะไรทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งที่ผมว่าดูจากภาพถ่ายเนี่ย มันไม่ได้อรรถรสหรอก ขึ้นไปดูด้วยตัวเอง ผมบินมายี่สิบกว่าปี ผมได้อย่างที่ผมอยากจะทำ ผมได้บินไปตามซอกเขา ผมได้บินไปตามร่องน้ำผมได้บินไปตามชายฝั่งบินข้ามทะเลบินเข้าเมฆเมฆไม่เหมือนกันเลยสักวัน ไม่มีวันไหนในโลกในชีวิตคุณจะมีเมฆเหมือนกัน ไปนั่งคิดดูใช่ไหมงั้นผมถึง เป็นอย่างหนึ่งซึ่งสามารถที่จะทำให้ผมผ่อนคลายได้ เวลาอยู่บนฟ้าแล้วเนี่ย มันเหมือนกับคุณมีอำนาจที่จะ มองลงมาเราเห็นสรรพสิ่งที่มันเป็นไปอยู่ มันมี power มันมีกำลังมัน เห็นในสิ่งที่ คนอื่นอาจจะเห็นเมื่อขึ้นเครื่องบินโดยสาร แต่ผมเห็นในสิ่งที่ผมอยากจะลงไปดูด้วยเครื่องบินของผมเองนะบินลง บินคอปเตอร์เตี้ยๆดูฝูงวัวฝูงควายมันวิ่ง ดูเป็ดดูน้ำดูอะไร คือสิ่งที่ มันเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์จินตนาการ อาชีพเรา ทำได้จนวันสุดท้ายของการการปิดฝาโลง วันนี้คุณยังนั่งตราบใดที่คุณยังเห็นมือคุณยัง เขียนได้สายตาคุณยังทำได้คุณทำได้ตลอดชีวิต ความการความคิดสร้างสรรค์ไม่มีวันหยุด วันสุดท้ายคุณจะตายพรุ่งนี้วันนี้คุณยังคิดอยู่เลยว่าคุณจะทำโลงยังไงให้สวย คุณจะนอนท่าไหนตอนอยู่ในโลง ใช่ไหมงั้นผมก็เลยบอกน้องๆว่าเข้ามาคณะนี้แล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่วิเศษสุดแล้ว แต่อย่าลำพองเลย เพราะว่าหนทางมันอีกไกลมากเลย ที่คุณจะต้องสู้ คุณจะต้องอดนอนอีก เอาห้าคูณสองร้อยกว่าวันเข้าไปห้าปีห้าสองสิบเป็นพันพันวัน ถูกไหมครับ มากกว่าเอาสามร้อยคูณห้าสามห้าจะพันห้าร้อยวัน พันห้าร้อยวัน อย่างน้อยๆห้าร้อยคืน ที่คุณจะต้องอดนอนอย่างที่ผมเนี่ยหรือพวกพี่ๆเขาผ่านมาแล้วต้องตาแหก นะไม่ได้นอน แต่นั่นคือจำไว้ นั่นคือสิ่งที่เป็นชีวิตที่เราได้จากคณะนี้ แล้ว คุณจะมีความสุขมากเลย ถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักไปจนวันสุดท้ายของชีวิตคุณ งั้นจง อยู่ให้ดี